วันนี้เราเก็บพริกไปจี่กินกับก๋วยเตี๋ยว ภาษาอีสาน พริกเขาเรียกว่า บักเผ็ดนะทุกคน นี่ภาษาอีสาน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับภาษาไทญ้อนะครับ บักเขียบทุกคน เผือกเขาเรียกว่าเพียก <laughs> ไทญ้อเอิ้นเพียกนะทุกคน อ่า มะเขือ คนไทยเรียกมะเขือ ไทญ้อเรียกบักเขีย คนไทยเรียกมะเขือ ไท ไทญ้อเรียกบักเขีย บ้านผมเขาเรียกบักเขียนะทุกคน ก็อย่างกระถิน นี่ยอดกระถิน ยอดบักทม ยอดกระถิน เอิ้นยอดบักทม ไทญ้อเอิ้นยอด ยอดบักทมอันนี้ อะไรอย่างมะละกอ มะละกอเขาเรียกบักฮุ่ง ไทญ้อเอิ้นบักฮุ่ง มะยม มะยมเขาก็ ไทญ้อเขาจะเรียกมะยมว่ามักยม อ่า แล้วขนุน ขนุน ขนุนไทญ้อเขาจะเรียกว่า บักมี <laughs> เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก เดี๋ยวผมคิดก่อน คิดก่อน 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 มะม่วง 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 ภาษากลางมะม่วง ไทญ้อเอิ้นบักม่วง มีผักอะไรอีก มะพร้าว ภาษา ภาษากลางเรียกมะพร้าว ไทญ้อเอิ้นมะพร้าว และอย่างเรือ เรือ เรือไทญ้อ ไทญ้อเรียกว่าเลีย ภาษาไทญ้อ <laughs> เรียกว่าเลีย เรือ คนไทยเรียกเรือ แต่ไทญ้อเรียกเลีย <laughs> ใครชอบคลิปแบบนี้นะทุกคน ใครชอบคลิปภาษาไทญ้อ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเยอะๆนะทุกคนนะ หรือจะให้ผมพูดไทญ้อเลย เดี๋ยวข้อยนะเฮ็ดคลิปออกมาสินี่หลายๆเลย ให้สู่เจ้าฟังเด้อ อันนี้เป็นภาษาไทญ้อ ผมจะพูดญ้อแล้วผมจะใส่ภาษาแปลเอานะทุกคนเนาะ โอเคเด้อครับ โอเคเด้อ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามเพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ